อ่ะอันนี้นะครับก็บ่อตกปลาศรีสวัสดิ์นะครับไม่ได้มาสิบเอ็ดปีแล้วจะมาสอนน้องๆนะครับผมตกปลา นี่ครับเป็นคนที่เขาเซียนตกปลาจริงๆนะ เขาพ็อปเขาจะเยอะเลยนะแบบว่าบางคนอุปกรณ์ลอกเลิกเนี่ยราคาเป็นหลักพันแต่พี่ไม่ใช่ตัวยงก็คือว่านานทีปีหนปีหนึ่งเราตกครั้งสองครั้งหลักร้อย นะครับผมอันนี้ก็เป็นคันที่ภาคภูมิใจที่สุดเพราะว่า เอ่อได้ปลาตัวใหญ่ที่สุดนะครับผม ที่จริงอาจจะ หมายมาวันนี้เตรียมเหยื่อเตรียมอะไรมาพร้อมเพื่อสำหรับจะพาเราตกปลาเปคู อ่าหรือว่าจระเม็ดน้ำจืดนะครับผม ที่จริงมันเป็นปลาอเมซอนมันเป็นญาติห่างๆกับปลาปิเรนย่านะครับผม
มันดุร้ายแค่ไหนคะ
ก็ลองคิดดูสิเราเอาถั่วฝักยาวให้มันกัดอ่ะมันกัดถั่วฝักยาวขาดเลย นะครับผมก็ฟันมันคมมากนะครับที่ ปลาปัวนิวกินีนะครับเขาเรียกว่าปลากัดไข่อ่าปลากัดไข่เพราะว่ามันไปกัดไข่ชาวบ้านแล้วก็เลือดสาดอะไรเงี้ยนะครับผมที่แถวอินโดแถวอะไรนะครับผม ก็กรมประมงนำเข้ามานะครับสมัยปลอดประสบเป็นอธิบดีนะครับผม ชาวบ้านก็บอกว่า มัน คนไม่ค่อยนิยมซื้อเพราะว่าคนบอกว่าเนื้อไม่ค่อยอร่อยนะครับผมแต่สำหรับพี่ที่กินทุกอย่างอร่อยหมดนะครับผม
เนื้อสัมผัสมันเป็นยังไงอะพี่โย
เอ่อ มันบอกไม่ถูกคล้ายๆ คล้ายๆกระพงผสมกับอ่า ผสมกับปลาสวาย นะ <laughs> ลองจินตนาการเอาเองครับ อันนี้ก็ไม่เซียนเหมือนกัน เราจะมาตกแบบ หน้าดินนะ เนี่ยหน้าดินเพราะว่าอะไรครับเมื่อกี้ถามเจ้าของบ่อเขาบอกว่าไอ้บ่อเนี้ย บ่อเนี้ยมันเป็นบ่อปลาสวายกับปลาปลาบึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมพวกปลาที่ชอบกินเหยื่อหน้าดิน อันนี้ก็คือจะตกจม จมหน้าดิน อันนี้มันก็จะเอามาเผื่ออีกอันนึงเพราะว่ามันมีสองบ่อเขาบอกว่าอีกบ่อหนึ่งก็คือนู่นนะบ่อนู้นที่เราเห็นนู่นนะ บ่อที่อยู่ถัดไปนะเขาบอกว่าเป็นพวกปลานิลปลาทับทิมอะไรพวกนี้มันเราก็จะตกลอยพี่ไม่รู้เหมือนกันมันลึกเท่าไหร่พี่กะเอาว่าปล่อยหย่อนลงไปประมาณศอกของบ่อเลย วันนี้ขอให้เราภาวนาว่าขอให้เราได้ปลาสักขอให้ได้สักตัวหนึ่งขึ้นไปนะขอให้ได้สักตัวหนึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จละใครมีอิทธิฤทธิ์ในนี้บ้างเฟิร์นน่าจะสนิทกับพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมากที่สุดละลองลองอธิษฐานขอพรอะไรก็ได้นะครับผมขอพรจากอะไรที่เราที่เราจับคลื่นพลังงานได้อะว่าแถวนี้มีคลื่นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งลี้ลับอะไรบ้างลองขอเขาดูไม่มีเจ้าที่เจ้าทางไหม มีอยู่นะ
ขอให้ได้ปลากลับบ้านสักตัวสองสามตัวสี่ห้าตัวก็ดี
สาธุอ่ะอันนี้น็อตนะครับผม ไม่มีสูตรอะไรครับที่จริงอยากได้กล้วยกับไอ้ไข่เป็ดนะแต่ว่าหาซื้อไม่ได้เอาแค่นี้พอละเดี๋ยวเรามีของดี
ขอนำเสนอเนื้อปลาหมอคางดำนะครับ
สูตรมั่วของพี่เอง อันนี้ก็เม็ดโฟมบ้างที่เหลือ ทำเกี่ยวสักสองสามอันก็
พี่โยเอาใส่แบบนี้มันจะกินยังไงพี่
เดี๋ยวมันมันไปแตกในน้ำเดี๋ยวมันกระจายออกมาเอง จะให้ดูว่าไม่ได้ตกมานานแค่ไหนดูฝุ่นเกาะนะครับผม ซึ่งเวลาปลามันดึงแรงๆเนี่ยเราอย่าหมุนมาทางนี้ เราต้องเพราะว่าอะไรครับ เดี๋ยวมันฝืนฝืนเกินไปไม่ดีฝืนเกินไปเดี๋ยวปลามันดึงเดี๋ยว ไม่สายขาดก็เบ็ดเราเดี๋ยวจะหัก ให้ปลาคือเล่นกับปลา ชักไปชักมาเงี้ยถ้ามันดึงแรงปล่อยมันปล่อยให้มันดึงไปแต่ถ้ามันมันไม่ดึงเราดึงมา ถ้ามันดึงเราปล่อยอย่างเงี้ยคือมันคือการเล่นเล่นชักกระเยอะกับปลาถ้าเราไปฝืนมันมันดึงเราก็ดึงเงี้ย ขาด หรือไม่ก็ ถ้าปลาตัวใหญ่เบ็ดเราหักได้เลยหนึ่งสอง อ่ะแล้วก็ปิดนะเรา ให้มันตึงๆหน่อย
โอเคหนึ่งสองสาม
โอเคหมุน พอประมาณไม่ต้องไม่ต้องอ่ะ เพื่อน เดี๋ยวตาพี่ อันนี้ อันนี้แกล้งใช่ไหมเนี่ย ตกใกล้เกินนี่ อันนี้ล็อกไว้ไหม ได้นะเดี๋ยวแบตจะหมด เปลืองแบตเปลืองทรัพยากรโลก อ่ะยังอีกรอบนึง เอาเถอะแค่นี้ก็ได้ละ อันนี้แต่ละคนครับเซียนๆทั้งนั้น คนสอนก็ไม่เซียน ตาระวังยาย โอ้โหไกลอยู่ไกลอยู่
เป็นไหม ระวังสายมันรัดมือนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเก็บเก็บอันนั้นอันที่ตักที่ตัก
ให้หนูตักเหรอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังตกน้ำด้วย
พยายามมาเข้าไปใกล้ๆก่อน
ว่าย นะ
ช่วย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 กันจับเพื่อนไว้ อ่ะ ขึ้นมาช่วยช่วยเพื่อน รีบลองหาดูใน